สาม ติสสสูตรว่าด้วยติสสพรหม สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณภูเขาคิชฌกูฏ ใกล้กรุงราชคฤห์ ครั้นนั้นแล เมื่อปฐมยามล่วงไป เทวดาสององค์มีรัศมีงาม ยังภูเขาคิชฌกูฏทั้งสิ้นให้สว่างไสว เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้ว ได้ยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้ว เทวดาองค์หนึ่งได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุณีเหล่านี้หลุดพ้นแล้ว เทวดาอีกองค์หนึ่งกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุณีเหล่านี้หลุดพ้นด้วยดีแล้วเพราะไม่มีอุปาทิเหลืออยู่ เทวดาเหล่านั้นได้กราบทูลดังนี้แล้ว พระศาสดาทรงพอพระทัย ลำดับนั้น เทวดาเหล่านั้นทราบว่า พระศาสดาทรงพอพระทัย จึงถวายอภิวาท กระทำประทักษิณแล้วหายไปณที่นั้นนั่นแล ครั้นล่วงราตรีนั้นไป พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย เมื่อคืนนี้เมื่อปฐมยามล่วงไป มีเทวดาสององค์มีรัศมีงาม ยังภูเขาคิชฌกูฏทั้งสิ้นให้สว่างไสว เข้ามาหาเราถึงที่อยู่ อภิวาทแล้ว ได้ยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้ว เทวดาองค์หนึ่งได้กล่าวกับเราว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุณีเหล่านี้หลุดพ้นแล้ว เทวดาอีกองค์หนึ่งกล่าวว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุณีเหล่านี้หลุดพ้นด้วยดีแล้ว เพราะไม่มีอุปาทิเหลืออยู่ เทวดาเหล่านั้น ครั้นกล่าวแล้วอภิวาทเรา กระทำประทักษิณแล้วหายไปณที่นั้นนั่นแล ก็สมัยนั้นแล ท่านพระมหาโมคคัลลานะ นั่งอยู่ในที่ไม่ไกลพระผู้มีพระภาคเจ้า ท่านคิดว่า เทวดาเหล่าไหนหนอมีญาณอย่างรู้อย่างนี้ ในบุคคลผู้ยังมีอุปาทิเหลือว่ายังมีอุปาทิเหลือ หรือในบุคคลผู้ไม่มีอุปาทิเหลือว่า ไม่มีอุปาทิเหลือ ก็สมัยนั้นแล ภิกษุชื่อติสสะมรณภาพแล้วไม่นาน เข้าถึงพรหมโลกชั้นใดชั้นหนึ่ง แม้ในพรหมโลกนั้นก็รู้กันอย่างนี้ว่า ท้าวติสสะเป็นผู้มีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมาก ครั้นนั้นแล ท่านพระมหาโมคคัลลานะ หายจากภูเขาคิชฌกูฏไปปรากฏณพรหมโลกนั้น เหมือนบุคคลผู้มีกำลังเหยียดแขนที่คู้หรือคู้แขนที่เหยียดฉะนั้น ท้าวติสสะได้เห็นท่านพระมหาโมคคัลลานะกำลังมาแต่ไกล จึงกล่าวกับท่านว่า ข้าแต่ท่านโมคคัลลานะผู้นิรทุกข์ นิมนต์มาเถิด ท่านมาดีแล้ว นานแล้วที่ท่านกระทำปริยายเพื่อมาที่นี่ ขอนิมนต์ท่านนั่งเถิด อาสนะนี้ปูไว้ดีแล้ว ท่านพระมหาโมคคัลลานะ นั่งบนอาสนะที่เขาปูลาดไว้แล้ว แม้ติสสพรหมอภิวาทท่านพระมหาโมคคัลลานะแล้ว นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้ว ท่านพระมหาโมคคัลลานะได้ถามว่า ติสสะ เทวดาเหล่าไหนหนอ มีญาณอย่างรู้อย่างนี้ในบุคคลผู้ยังมีอุปาทิเหลือว่ายังมีอุปาทิเหลือ หรือในบุคคลผู้ไม่มีอุปาทิเหลือว่าไม่มีอุปาทิเหลือ ติสสพรหมกล่าวว่า ข้าแต่ท่านโมคคัลลานะผู้นิรทุกข์ เทวดาชั้นพรหมกายิกา ย่อมมีญาณอย่างรู้อย่างนี้ในบุคคลผู้ยังมีอุปาทิเหลือว่ายังมีอุปาทิเหลือ หรือในบุคคลผู้ไม่มีอุปาทิเหลือว่าไม่มีอุปาทิเหลือ เทวดาชั้นพรหมทั้งหมดหรือที่มีญาณอย่างรู้อย่างนี้ในบุคคลผู้มีอุปาทิเหลือว่ายังมีอุปาทิเหลือ หรือในบุคคลผู้ไม่มีอุปาทิเหลือว่าไม่มีอุปาทิเหลือ ข้าแต่พระโมคคัลลานะผู้นิรทุกข์ เทวดาชั้นพรหมไม่ใช่ทั้งหมด ที่มีญาณอย่างรู้อย่างนี้ในบุคคลผู้มีอุปาทิเหลือว่ายังมีอุปาทิเหลือ หรือในบุคคลผู้ไม่มีอุปาทิเหลือว่าไม่มีอุปาทิเหลือ ข้าแต่ท่านโมคคัลลานะผู้นิรทุกข์ เทวดาชั้นพรหมเหล่าใดผู้ยินดีด้วยอายุ วรรณะ สุข ยศ และความเป็นอธิบดีอันเป็นของพรหม แต่ไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งอุบาย เป็นเครื่องสลัดออกไปอย่างยิ่งแห่งอายุเป็นต้นนั้น เทวดาชั้นพรหมเหล่านั้น ไม่มีญาณหยั่งรู้อย่างนี้ในบุคคลผู้มีอุปาทิเหลือว่ายังมีอุปาทิเหลือ หรือในบุคคล ผู้ไม่มีอุปาทิเหลือว่าไม่มีอุปาทิเหลือ ส่วนเทวดาชั้นพรหมเหล่าใด ไม่ยินดีด้วยอายุ วรรณะ สุข ยศ และความเป็นอธิบดีอันเป็นของพรหม และรู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งอุบายเป็นเครื่องสลัดออกไปอย่างยิ่งแห่งอายุเป็นต้นนั้น เทวดาชั้นพรหมเหล่านั้น ย่อมมีญาณหยั่งรู้อย่างนี้ในบุคคลผู้มีอุปาทิเหลือว่ายังมีอุปาทิเหลือ หรือในบุคคลผู้ไม่มีอุปาทิเหลือว่าไม่มีอุปาทิเหลือ ข้าแต่ท่านโมคคัลลานะผู้นิรทุกข์ ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นอุภโตภาควิมุตติ เทวดาเหล่านั้นย่อมรู้ภิกษุนั้นอย่างนี้ว่า ท่านผู้นี้แลเป็นอุภโตภาควิมุตติ กายของท่านจักตั้งอยู่เพียงใด เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายจักเห็นท่านเพียงนั้นเพราะกายสลายไป เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายจักไม่เห็นท่าน ข้าแต่ท่านโมคคัลลานะผู้นิรทุกข์ เทวดาเหล่านั้นย่อมมีญาณหยั่งรู้อย่างนี้ ในบุคคลผู้ไม่มีอุปาทิเหลือว่าไม่มีอุปาทิเหลือ ข้าแต่ท่านโมคคัลลานะผู้นิรทุกข์ อันหนึ่ง ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นปัญญาวิมุตติ เทวดาเหล่านั้นย่อมรู้ภิกษุนั้นอย่างนี้ว่า ท่านผู้นี้แลเป็นปัญญาวิมุตติ กายของท่านจักตั้งอยู่เพียงใด เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายจักเห็นท่านเพียงนั้น และกายสลายไป เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายจักไม่เห็นท่าน ข้าแต่ท่านโมคคัลลานะผู้นิรทุกข์ เทวดาเหล่านั้นย่อมมีญาณหยั่งรู้อย่างนี้ ในบุคคลผู้ไม่มีอุปาทิเหลือว่าไม่มีอุปาทิเหลือ ข้าแต่ท่านโมคคัลลานะผู้นิรทุกข์ อันหนึ่ง ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นกายสักขี เทวดาเหล่านั้นย่อมรู้ภิกษุนั้นอย่างนี้ว่า ท่านผู้นี้แลเป็นกายสักขี แม้ไฉนท่านผู้นี้เสพเสนาสนะที่สมควรอยู่ คบกัลยาณมิตร อบรมอินทรีย์ พึงกระทำให้แจ้งซึ่งที่สุดแห่งพรหมจรรย์อันยอดเยี่ยม ที่กุลบุตรทั้งหลายออกบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบตามต้องการนั้น ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ ข้าแต่ท่านโมคคัลลานะผู้นิรทุกข์ เทวดาเหล่านั้นย่อมมีญาณหยั่งรู้อย่างนี้ในบุคคลผู้มีอุปาทิเหลือว่ามีอุปาทิเหลือ ข้าแต่ท่านโมคคัลลานะผู้นิรทุกข์ อันหนึ่ง ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นทิฏฐิปัตตะคือผู้ถึงอริยสัจที่ตนเห็นแล้ว เป็นสัทธาวิมุตติคือผู้หลุดพ้นด้วยศรัทธา เป็นธรรมานุสารีคือผู้ตามระลึกถึงธรรม เทวดาเหล่านั้นย่อมรู้ภิกษุนั้นอย่างนี้ว่า ท่านผู้นี้แลเป็นธรรมานุสารี แม้ไฉนท่านผู้นี้เสพเสนาสนะที่สมควรอยู่ คบกัลยาณมิตร อบรมอินทรีย์พึงกระทำให้แจ้งซึ่งที่สุดแห่งพรหมจรรย์อันยอดเยี่ยม ที่กุลบุตรทั้งหลายออกบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบต้องการนั้น ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ ข้าแต่ท่านโมคคัลลานะผู้นิรทุกข์ เทวดาเหล่านั้นย่อมมีญาณอย่างรู้อย่างนี้ในบุคคลผู้มีอุปาทิเหลือว่ามีอุปาทิเหลือ ลำดับนั้น ท่านพระมหาโมคคัลลานะชื่นชมยินดีภาสิทธิ์ของติสสพรหมแล้ว หายจากพรหมโลกไปปรากฏที่เขาคิชกูฏ เหมือนบุรุษผู้มีกำลังเหยียดแขนที่คู้หรือคู้แขนที่เหยียด ที่นั่นท่านพระมหาโมคคัลลานะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูลถ้อยคำสนทนาปราศัยกับติสสพรหมทั้งหมดแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า โมคคัลลานะ ก็ติสสพรหมไม่ได้แสดงบุคคลอนิมิตตวิหารี คือผู้มีปกติบรรลุเจโตสมาธิอันหานิมิตไม่ได้อยู่ที่เจ็ดแก่เธอหรือ ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้สุคต บัดนี้เป็นการควรที่พระผู้มีพระภาคเจ้า จะพึงทรงแสดงถึงบุคคลอนิมิตตวิหารีที่เจ็ด ภิกษุทั้งหลายได้ฟังพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วจักทรงจำไว้ โมคคัลลานะ ถ้าอย่างนั้นเธอจงฟัง จงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว ท่านพระมหาโมคคัลลานะทูลรับพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วว่า ขอรับพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า โมคคัลลานะ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมบรรลุเจโตสมาธิอันหานิมิตมิได้ เพราะไม่ใส่ใจถึงนิมิตทั้งปวงอยู่ เทวดาเหล่านั้นย่อมรู้ภิกษุนั้นอย่างนี้ว่า ท่านผู้นี้แล บรรลุเจโตสมาธิอันหานิมิตมิได้ เพราะไม่ใส่ใจถึงนิมิตทั้งปวงอยู่ แม้ไฉนท่านผู้นี้เสพเสนาสนะที่สมควรอยู่ คบกัลยาณมิตร อบรมอินทรีย์ พึงกระทำให้แจ้งซึ่งที่สุดแห่งพรหมจรรย์อันยอดเยี่ยม ที่กุลบุตรทั้งหลายออกบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบต้องการนั้น ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ โมคคัลลานะ เทวดาเหล่านั้นย่อมมีญาณหยั่งรู้อย่างนี้ ในบุคคลผู้มีอุปาทิเหลือว่า มีอุปาทิเหลือ ติสสสูตรที่สามจบ